วันนี้ค่ะ ไปรษณีย์มาแล้ว สั่งปลาเค็มน้องต้อยที่ประแสนะคะ ปลาเค็มเจ้าเดิม มาจากเมืองจันทบุรี น้องก็ส่งมา พอรับมาก็ก่อนจะเปิดฉีดสเปรย์ก่อนนะคะ ที่จริงที่รับนี่เขาก็ฉีดแล้วเราก็ฉีดอีก ฉีดให้ทั่ว ฉีดพื้นด้วยเมื่อกี้วางไว้ ปั๊บ มาแต่วันที่สิบอยู่ที่ทำงาน ไม่ได้เข้าไปเอาค่ะ เปิดแล้วนะครับ นี่ค่ะน้องแพ็คมาอย่างดีเลยปลาเค็มนะคะ ตัวนี้น้ำหนัก ปลาเค็มสองตัวค่ะน้ำหนัก หนึ่งกิโลกับสองขีดนะคะกิโลละสี่ร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับห้าร้อยสี่สิบบาท ส่วนนี้เลยกะปิกะปินี่น้องเขา แถมมาให้ค่ะ ของขวัญจากใจ เราซื้อ ของประจำน้องก็น้องต้อยก็เป็นคนที่รู้จักกันเพราะว่าผ้าซิ่นนะคะรักกันนุ่งซิ่นเหมือนกัน เป็นเพื่อนกันใน เฟซบุ๊ก ก่อน แล้วก็สนิทสนมไปมาหาสู่กันกะปิอร่อยมากกะปิจาก คุณย่าเขา หมักเองทำเองนะคะจากเคยของแท้เลยเป็นโอ่งๆใหญ่เลยค่ะเมื่อก่อนแก้วไปประจำ แต่นี่แก้วไม่ได้ไปน้องเขาก็ฝากมาให้ อันนี้ไม่น้องไม่คิดตังค์นะคะ มาดูปลาเค็มของเรากัน แม่ มาอยู่ด้วยรับแม่มาอยู่ด้วยปีนี้วันแม่ ก็ได้ดูแลแม่อยู่ด้วยกันนะคะ แม่ชอบกินปลาเค็มทอดคนแก่เนาะอายุเจ็ดสิบหกแล้ว กินอะไรก็ไม่ชอบชอบกินปลาเค็ม คราวนี้ที่ซื้อสะสมไว้มันก็หมด มันไม่ค่อยมีด้วยนะคะ ตอนนี้ได้แค่สองตัวนี่แหละเพราะว่าน้องเขาบอกว่า ตากไม่ทันเลย คือที่ ตรงปากน้ำประแสเนี่ยที่บ้าน บ้านคุณย่าของน้องต้อยอ่ะเขา เขาเป็นท่าโป๊ะเรือนะคะ เขาก็จะเอาคนหาปลาชาวประมงก็จะเอาเรือเอาปลามาขึ้นตรงโป๊ะนี้แล้วคุณย่าเขาก็รับซื้อ รับซื้อแล้วคุณย่าเขาก็ ปลาอินทรีกับปลากุเลานะคะแต่นี้น่าจะปลากุเลาเพราะว่าแก้วจะสั่งปลากุเลาปลากุเลาอร่อยกว่าปลาอินทรีนะคะ เนื้อไม่เละด้วยคุณย่าเขาก็จะเอามาล้างมาทำความสะอาดเสร็จเขาก็แช่น้ำเกลือไว้ แช่น้ำเกลือไว้ สี่คืนหรืออะไรนะถ้าจำไม่ผิดนะคะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนเลย หรืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยแล้วก็ค่อยถึงเอาขึ้นมาตากค่ะตากก็ด้วยการมัดหางแล้วห้อยหัวลงค่ะตากแดด ตากเป็นราวเลยค่ะ ตากเองนะคะ ห้อยหัวลงไปปล่อยให้น้ำเลือด น้ำอะไร เขาไหลลงไปจน จนเขาแห้งเองอะค่ะ แห้งสนิท นี่ค่ะ น้องก็แพ็คห่อกระดาษมาอย่างดีไม่มีกลิ่นเลยนะคะ เพราะปลาแห้งอย่างดีเลยค่ะนี่ ให้น้องเขาหั่นมาให้ด้วยค่ะ นี่ตัวหนึ่งนะคะ สองตัว หนึ่งตัว อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่น้องเขาก็ห่อมาอยู่ในนี้ ห่อมาเป็นแพ็ค แพ็คละตัว เพราะว่าที่บ้านไม่มี มันหั่นลำบากเนาะ คราวที่แล้วเอามาเป็นตัวนี้บอกน้องว่าหั่นมาให้เลย เพราะว่าที่บ้านเขามีเครื่องมือ หั่น เพราะคุณย่าเขาก็ อยู่บ้านชาวประมงเนาะ มีมีดอะไรนี่ น้องบอกให้หัวปลามาด้วย เอาไว้ต้มเค็มกินนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห น่ากินมาก เห็นไหมคะ นี่เนื้อค่ะ ปลาสดมาก เพราะว่า ย่าเขาปลานี่ขึ้นเรือมานี่ ชาวประมงเขาหาคืนต่อคืนนะคะ ปลาสดๆยังดิ้นอยู่เลยค่ะ ที่มาย่าเขาแช่น้ำเกลือไว้แล้วก็ถึงเอามาตาก เขาจะมัดปากร้อยปากนี่แขวน แขวนลงห้อยหัวลงไปอย่างนี้นะ เออหางค่ะ ห้อยอย่างนี้ พวกเลือดอะไรของเขาก็จะไหลอยู่ทางปากนี่ค่ะ จนแห้งค่ะ ตากแดดไว้ แล้วย่าเขาก็จะส่งทันทีค่ะ พวกร้านอาหาร พวกตลาดแม่ค้ามารับอันนี้ อันนี้ก็คือไม่อยากจะบอกนะว่าใช้เส้นนิดนึงเนาะ บอกน้องต้อยหาให้หน่อย น้องต้อยบอกตัวไม่ค่อยใหญ่นะ น้องต้อยบอกว่า คนเขาก็สั่งหมดแหละ แต่ขอย่าสองตัว เพราะเราไม่ได้สั่งว่าพี่แก้วจะกิน ดีคุณยายมาเนี่ย ก็คือสองตัวค่ะ นี่หนึ่งตัว ตรงนี้อีกหนึ่งตัว นี่เดี๋ยวจะทอดให้แม่กินเลย แม่ชอบกินมาก กินข้าวกับอะไรก็ไม่อร่อยชอบกินนี่ ขอบคุณน้องต้อยนะคะ ให้กะปิอย่างดีมาหนึ่งกระปุกนะคะ เอาไว้ตำน้ำพริกกินเนาะ ใส่แกงก็อร่อยอร่อย จ๋า สภาพคงเดิมนะคะ ไม่เหม็นเลยค่ะ หอมมาก มาถึงตั้งแต่วันที่สิบแล้ว พี่แก้วเพิ่งเช็ค ดู แล้วเพิ่งเข้าไปเอานะคะ อยู่ที่ทำงานเพราะพี่แก้ว work from home นี่ ว้าว ปลากุเลาทอด ปลากุเลาเค็ม เดี๋ยวจะทอดเลยนะจ๊ะ ทอดล้างก่อนค่ะ ล้างใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำค่อยทอดนะคะ เออทอดแล้วค่ะสองชิ้น หลังจากล้างแล้วผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะคะ อืมติดกระทะนะคะ ไฟอย่าแรงมากเดี๋ยวขมค่ะ ไม่เละเลยนะคะ เนื้อดีมาก ไม่แช่น้ำมันเหมือนที่เขาขายด้วยนะคะ ไม่ชอบปลาที่แช่น้ำมันที่ปลาสดๆอย่างนี้เลย นี่ค่ะดูเนื้อ ตอนที่ปลาเขา สดปลาเขาดีนะคะดูเนื้อค่ะ ไม่ได้ชุบแป้งอะไรเลยนะคะเวลาทอดเอาลงทอดเฉยๆไม่เคยเละ เนื้อแน่นมากแข็ง สด สะอาดปลอดภัยค่ะ ไร้สารพิษ ตั้งข้างขึ้นก่อน พอเสร็จแล้วต้องเอาขาตั้งเนาะ นี่ ว้าว หอมไป ทั้งคุ้งทั้งสองแปดสามแปด ชวนหิวข้าวมากๆเลย เดี๋ยวก็ หัวหอมพริก เอามาซั่วน้ำมัน ให้สุก แล้วก็ราด บีบมะนาวหน่อย โอ้โห เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม นี่กำลังหอมแบบ กระตองกระจายมากค่ะ เราก็ เอามาซั่วน้ำมันที่เราทอดให้สุกนะคะ แล้วก็เอาไว้ข้างๆตัวปลา ตัวปลาก็บีบมะนาวใส่หน่อยนึง ให้สุก ไม่มีหอมแดงก็หอมหัวใหญ่ ซั่วเยอะๆเลยค่ะ จะกินแอม ปลาเค็มอร่อย แล้วน่ากินไหมคะ ปลาเค็มมาแล้ว นี่จ้ะ เนื้อเหลืองน่ารักอร่อยมาก ว้าว บีบมะนาว บีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ ลดความเค็มค่ะ แล้วปลาจะอร่อย ว่า น้ำมะนาว อืม เนื้อเหลืองน่ารับประทานมาก ซั่วหัวหอมกับพริก พอสุกแล้วปิดแก๊สนะคะ ก็ตักไว้ข้างๆค่ะ ถ้าตักโรยเลยนี่แม่เขากินเผ็ดไม่ได้นะ เผื่อเขาจะ เผ็ดเขาก็จะตักข้างๆเลือกกินหัวหอม น้ำมันก็ใช้น้ำมันที่ทอดปลาเลยแหละค่ะ ซั่วลงไป ครับ นี่เสร็จแล้วน่ากินไหม มะนาวก็ตักแล้วนะคะ ยิ้มหน่อย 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 ยิ้ม
เอากระปุกกันหนู
แล้ว ล้ำเหรอ อืม
ล้ำอยู่